แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้นะฮะก็จะเป็นช่วงอ่า trend line นี้นะเส้นสีเขียวนะครับ ผมบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเขามีการเบรกลงไปได้นะฮะให้เราหาจังหวะ sell ลงไปนะครับ อ่าตรงจุดนี้นะจะเห็นได้ว่ากราฟราคาเนี่ยเขามีการเบรกแล้วก็ retest trend line อ่าลงไปช่วงเนี้ยระยะประมาณ สามร้อยแปดสิบ จุดนะครับอ่าโดยประมาณเนาะ อ่าถึง สี่ร้อย จุดเลยนะฮะ จังหวะ rebound แล้วก็ลงไปต่อนะครับ ตรงนี้นะก็ถ้าเราสังเกตให้ดีนะฮะถ้าเรารู้เรื่องของโซน Demand Supply นะครับกราฟราคาเนี่ยเขาก็มีการขึ้นมา test Supply นะครับก่อนที่จะปรับตัวลงไปนะครับต่ำสุดอยู่จุดที่ สองหนึ่งสองสามจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครได้ sell ลงมาเนี่ยก็ได้ระยะหนึ่งนะฮะอาจจะได้ ที พี ไปบางส่วนหรือไม่ก็ อ่ากราฟเนี่ยกลับไปชนการทุนเนาะ ก็ให้เราสังเกตจากแนวรับนะครับ สองหนึ่งสองหกจุดสองแปด นะครับที่ผมให้ไว้นะครับ อ่าให้เราสังเกตกราฟราคานะฮะถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขาได้มีการยก low ยก high นะฮะ อ่าตามภาพนี้นะ อ่านี่นะฮะกราฟกลับขึ้นไปนะครับปิดเหนือ เส้นแนวรับนะครับ แล้วก็มีการทำ high สูงขึ้นนะฮะแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำ high สูงขึ้นอีกนะครับ อ่าตรงเนี้ยก็จะบ่งบอกให้เราได้รู้แล้วว่ากราฟราคาน่ะมีแนวโน้มนะครับที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อนะฮะ อ่าสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือหาจังหวะเข้าเทรด buy นะครับตามแนวรับหรือว่าตาม demand นะครับกราฟราคาเนี่ยก็ได้มีการมา test ส่วนของ demand นะครับตรงนี้นะ อ่าตรงช่วงเนี้ย ผมอาจจะยังไม่ได้อัปเดตแผนนะครับตรงช่วงกราฟราคาเนี่ยเขาลงมา test เนาะเพราะว่าติดภารกิจนะครับ แต่หลังจากวันนี้ไปนะครับ ผมก็จะได้กลับมาอัปเดตแผนเรื่อยๆแล้วนะครับ ใน Telegram แล้วก็ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ตอนนี้ผมก็มีช่องทาง Discord เพิ่มเติมนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ทักไปสอบถามรายละเอียดที่แอดมินได้นะครับ ในกลุ่ม Open Chat เนาะก็หลังจากที่กราฟราคานะครับเขาเบรกสองหนึ่งสองหก ขึ้นไปได้นะครับ แล้วเขาก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับ เป้าหมายอย่างที่ผมบอกไว้นะฮะถ้าเกิดว่า กราฟราคานะเบรกแนวรับนี้ได้นะครับอ่าเบรกแนวรับแนวต้านนี้ได้ ก็ตามแผนนะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขาเบรกแนวต้านได้นะครับ กลับมาเบรกแนวต้านอีกครั้ง เราจะโฟกัสไปที่แนวต้านถัดไปนะครับ แนวต้านถัดไปของเราก็คือ สองหนึ่งสามสี่จุดห้า นะครับ ที่ผมให้ไว้เมื่อวานเนาะ อ่ากราฟราคาก็ขึ้นมาถึง แล้วก็มี reaction กับโซนนะครับอ่ามีการเบรกขึ้นไปแล้วก็อ่ากลับลงมาแทงไส้นะครับ ก็จะเห็นว่าการปฏิเสธการลงนะครับ ก็คือการทิ้งไส้ไว้ด้านล่างนะครับ ยาวมากๆนะตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่ากราฟราคานะครับ ปฏิเสธการลงนะจะเห็นได้ว่าเขาปิด reject แล้วก็ปิดเหนือแนวรับนะครับหนึ่งอ่าสองหนึ่งสามสี่นะครับ ก็ปรับตัวขึ้นไปถึง เป้าหมายต่อไปนะครับ สองหนึ่งสี่สี่จุดห้าเก้า นะครับ อันนี้ข้อดีของการเทรด follow trend นะครับ เราอย่าไป bias นะครับว่ามันจะลงมันจะลงมันจะลงแบบมันสูงแล้วอะไรแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราสนใจแค่ว่ากราฟราคานะครับ confirm ไปทางไหนเราเทรดไปตามนั้นนะฮะอย่าไปสนใจว่ากราฟจะสูงกราฟจะต่ำนะครับ ถ้าเราไป bias สูงต่ำแบบนั้นเราจะ เสี่ยงนะครับ เสี่ยงสูงกว่าเดิม เพราะว่าเราจะคิดไปเองว่ามันสูงแล้วเดี๋ยวก็ลงมันต่ำแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ อ่าตรงจุดนี้นะครับ เราก็ buy ต่อขึ้นไปเห็นไหมฮะกราฟขึ้นไปชน สองหนึ่งสี่ แล้วก็มี reaction แล้วเบรกขึ้นไปต่อนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะก็เป็นแนวต้านถัดไปของผมนะฮะเวลาเราถึงแนวต้านแล้วนะครับ เราต้องหาจังหวะ confirm sell ใช่ไหมอ่าตรงจุดนี้นะครับ อ่ากราฟราคาเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครรอ confirm อาจจะเข้าไม่ทันนะฮะทุบลงมาหาแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ สองหนึ่งสามสี่ แต่ก็ไม่สามารถผ่านลงไปได้นะครับ กราฟราคาก็ถูกซื้อคืน อ่าแล้วก็ อ่าขึ้นไปชนแนวต้านสุดท้ายที่ สองหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ แล้วปรับตัวลงมาอ่าแล้วก็เป็นกรอบ sideway นะตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากราฟราคาเนี่ยถ้าเราดัก buy ดัก sell ตามแนวรับแนวต้านเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยก็สูงกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ในส่วนของแนวรับโซนด้านล่างนะครับ ผมจะเอาไว้เหมือนเดิมนะฮะอ่ามันมีโอกาสที่กราฟราคาเนี่ยเขาลงมาแล้วจะรับราคาอยู่นะครับ ถ้าเรามองถึงโครงสร้างล่าสุดนะครับ ที่กราฟราคานะฮะอยู่ตรงจุดนี้ อ่าตรงนี้ผมก็มองว่าอ่าตรงนี้มีการ break low ลงมานะครับ แล้วมีการกลับขึ้นไป มา reject ที่แนวต้านนะครับ ที่ สองหนึ่งห้าศูนย์ นะฮะตรงจุดนี้นะ เมื่อเช้านี้นะครับ อ่าแบบนี้เป็นการปฏิเสธการขึ้นต่อนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งไปมั่นใจว่ากราฟจะลงนะฮะ เพราะว่าแรง buy ค่อนข้างสูงเนาะ เดี๋ยวผมหาเป้าขึ้นต่อไปให้นะครับว่าเราจะมีแนวต้านต่อไปที่จุดไหนบ้างนะครับ โอเค แนวต้านถัดไปของเรานะครับ จะอยู่ที่ สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นเกิน สองหนึ่งหกศูนย์ ไปนะครับ จะมีเป้าขึ้นต่อไปที่ สองหนึ่งเจ็ดสองจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ตามเส้นสีม่วงนี้ได้เลยนะครับ อ่า สองหนึ่งหกศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ส่วนเป้าต่อไปเนี่ย ถ้าขึ้นมาถึงนี่เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันทีหลังนะครับ ในกลุ่ม Telegram ก็ได้นะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่ากราฟยังอยู่ภายในแนวรับแนวต้านที่ อ่า อยู่ตามโซนที่ผมตีไว้นะครับ อ่า ก็อาจจะไม่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะ อ่า ในส่วนของเส้นสีแดงนี้นะครับ สองหนึ่ง ห้าสี่จุดแปดศูนย์ นะครับ เป็นแนวต้านย่อยนะครับ อ่า แนวต้านย่อย ที่มีโอกาส ดักราคาอยู่นะฮะ อ่า ตรงเนี้ยกราฟราคานะฮะ อ่า ผมมองว่าตรงเนี้ยเป็นจุด Equal High นะครับ ที่มีโอกาส ที่กราฟราคาเนี่ย อาจจะขึ้นไปกวาดนะครับ แล้วก็มาชนที่ อ่า แนวต้านย่อยตรงนี้นะฮะ สองหนึ่ง ห้าสี่จุดแปดศูนย์ นะครับ อาจจะมี reaction ที่อาจจะมีการพักตัวลงมานะฮะ อ่า ระยะ ระยะหนึ่งนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะกลับตัวลงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะดัก sell สั้นนะครับ อ่า ดักแบบ scalping นะ มาดักที่ สองหนึ่งห้าสี่จุดแปดศูนย์ ได้นะครับ อ่า อย่างไรดู confirm มันอีกครั้งก็ได้นะครับ ที่แนวนี้นะ ถ้าตามโครงสร้างของ เอ็ม สิบห้า นะครับ กราฟราคาเนี่ยเขาก็ อ่า มีการยก low เนาะ อ่า ยก low นะครับ ไม่ได้เสียโครงสร้างนะตรงจุดนี้ เสียโครงสร้างใน time frame เอ็ม ห้า แต่ว่าใน เอ็ม สิบห้า เนี่ย ไม่ได้เสียโครงสร้างนะครับ ยังมี การยก low อยู่นะ จาก low นี้นะครับ มาหา low นี้นะครับ อันนี้คือการยก low นะครับ ไม่ได้เสียโครงสร้าง แต่ถ้าเป็น เอ็ม ห้า เนี่ย เขาได้มีการเสียโครงสร้างชุดนี้แล้วนะฮะ แต่โครงสร้างรองกราฟราคายังขึ้นต่อเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดนี้ เห็นไหมฮะ อ่า โครงสร้างรองยังขึ้นต่อเรื่อยๆนะครับ ในช่วงของตลาดเอเชียนะครับ ให้เราโฟกัสโครงสร้างรองนะฮะ เพราะโครงสร้างหลักเนี่ย อ่า เราต้อง มาเทรดตอนช่วง volume สูงๆนะครับ ตอน high volume นะฮะ ตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าโครงสร้างรองเขายกขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ อ่า อย่าไปดัก sell นะครับ ต้องรอให้โครงสร้างรองพวกเนี้ยเสียโครงสร้างก่อนดีกว่าจะปลอดภัยเนาะ อ่า นี้สมมุตินะครับ กราฟขึ้นไปปุ๊บชน แนวต้านย่อยตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่า โครงสร้างรองเป็นแบบนี้นะฮะ ทำ low ต่ำลงแบบนี้นะครับ อ่า ตรงเนี้ยเราจะมองว่าเกิดการ CHoCH โครงสร้างรอง เราก็สามารถหาจังหวะ เข้า sell นะครับ ระยะหนึ่งได้นะฮะ ประมาณนี้นะ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่ารอโครงสร้างหลักเนี่ย ก็ต้องรอให้ break low ต่อไปเรื่อยๆตรงจุดนี้นะครับ ก็สำหรับแผนในวันนี้นะครับ เราก็โฟกัสตาม แนวที่ให้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปอัปเดตให้ในกลุ่มนะครับสำหรับลิงก์เข้ากลุ่มนะฮะจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีเนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ